นะครับตัวแรกนะครับนะ ที่เรารอคอยนะครับ
ปลาอะไร20
อีสกนะครับ
อ๋อยี่สก
นี่ใสสวยๆครับผมมาตัวแรกครับผม
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว ขอแค่เราตั้งใจ คงไม่มีใครไม่เคยแพ้ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ จะรักเมืองไทย จะรักเมืองไทย รัก เมืองไทย เรารักเมืองไทย
ก็สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราสหายสายคันนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เรามาลุยน้ำจืดกันนะครับ หลังจากที่ ไปลุยน้ำทะเลกันมาพอสมควรนะครับวันนี้ก็มาลงน้ำจืดกันมา ก็แถวบ้านครับผม หมายแถวบ้าน ตอนนี้เราอยู่ประมาณกลางเกาะนะครับ ไม่ใช่บริเวณแบบขอบๆนะ เราอยู่กลางเกาะ ก็อย่างว่าครับสถานการณ์โควิดช่วงนี้มันก็แรงนะครับ ที่นี่แรงแล้วก็ คือ ไม่ค่อยได้ออกหมายด้วยนะครับ ก็ยังพักเรื่องของโรคระบาดอยู่นะครับ ก็มาดูกันว่าเรามากับใครบ้างวันนี้มากันสองคนครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับนี่ ลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่วันนี้เป็น จากน้ำเค็มมาน้ำจืดเป็นไงบ้างวันนี้
เซียนเซียนน้ำจืด
เสีย น้ำจืดจะได้
เซียน เซียนหรือเซียนก็ไม่รู้
จะได้ปลากันหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามกันครับนะว่าวันนี้จะมีตัวกลับบ้านหรือเปล่านะ คนของค่อนข้างเยอะ <laughs> อุปกรณ์เยอะ หมายอุปกรณ์ครับหมายนี้เรียกหมายอุปกรณ์นะครับ ก็เรา พายเรือมาครับ มาจากนู้นฝั่งนู้นครับไกลๆนู้นครับ ฝั่งไกลๆนู้นนะครับ ก็มาลงตรงที่หมายบริเวณนี้ครับผมก็มีน้าเขาตกอยู่ น้าเขาตกอยู่ตรงบริเวณนี้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานนะครับ นะวันนี้ก็ มาลุยลองดูครับ เดี๋ยว ว่าเป็นยังไง นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้จะได้ปลากลับบ้านหรือเปล่านะครับ ไปติดตามครับผม
ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดัน ฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุ ยังจะไม่ท้อ ฝัน มัน ยังยาวไกลไม่ท้อ ยังจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
ครับก็หลังจากผ่านมาประมาณสักชั่วโมงได้นะครับ ก็ ยังไม่มีอาการครับยังเงียบอยู่นะ
มีอาการแล้วครับ
ไม่มีอาการนะครับตอนนี้ยังเงียบอยู่แต่น้าข้างๆก็ได้วัดกันอยู่ครับ
นี่ มีอาการง่วงนอนแล้วพี่
นะ นี่ก็น้าลุงก็เริ่มจะหลับแล้ว นี่น้าลุงนอนรอแล้วครับผม มาดูกันว่าจะ ได้ปลากันหรือเปล่าวันนี้นะครับ ก็มี ลุง เจ้าของหมายครับเข้ามาตก นะครับพร้อมจะเตรียมของเตรียมอะไรมาอ่อยไว้ด้วยนะ ประมาณนี้แต่ลุงแกไปตกฝั่งนู้นนะครับ เขาให้ตกฝั่งนี้ตกได้ครับ หมายสวยครับธรรมชาติอย่างงามเลย ธรรมชาติสวยครับผม มีรอบอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ เรากลางอ่างนะครับลมเย็นมาก ขออภัย เรื่องลมด้วยนะฮะ ก็ติดตามนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า สัมภาษณ์นะลุงนะลุงเป็นไงครับนะลุง
ครับ
เงียบเหงาเลยครับ
เงียบเหงารอก่อนใจเย็น ตกปลาต้องใจเย็นๆครับ
กินข้าวแล้วเนาะ
กินแล้ว
นะครับก็นะลุงก็
ถือว่ามารีแลกซ์
ครับมาดูธรรมชาติแล้วกันนะครับธรรมชาติสวยๆงามๆนะครับ นี่ครับ ของเราจะอยู่นู่นนะครับย้ายไปนู่นแล้วตอนแรกตีตรงนี้นะครับ ตอนแรกตีตรงนี้ นะครับพอดีตอมันเยอะลุงแกบอกว่าตอมันเยอะนะครับเจ้าของไม้ครับบอกตอมันเยอะ ก็เลยย้ายไปทางนู้นครับ ก็รอดูอาการครับว่าจะเป็นยังไง นะก็น่าจะดีอยู่ ครับหลังจากที่ย้ายก็เห็นปลาขึ้นอยู่เนาะพี่เมื่อกี้
ใช่ใช่
ปลาขึ้นอยู่ อ่ะโอเครอลุ้นกันครับผม ก็ ยังไม่มีอาการนะครับนาแต่คนหิวแล้วมีอาการแล้วครับหิวข้าวนะครับก็วันนี้ก็ ภรรยาก็ได้ ห่อกับข้าวมาให้กินนะครับนี่ นะ ผัดกะเพราครับกองใหญ่เลยนายกินได้สองมื้อวันนี้เราจะอยู่กันถึง กี่โมงพี่เย็นเลยเนาะ4 โมง 5 โมงเย็นประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้อาการยังเงียบอยู่นะครับ ก็ยังเงียบอยู่ยังไม่มีตึกมีตักนะครับ แต่นะข้างๆเขาได้วัดกันหลายตัวนะครับ
จะโดนตัวเบลอเลย
จะดูตัวเบลเลอร์เลยนะครับเขาตีชะโดกันด้วย นะวันนี้ก็มากินข้าวครับผม ตัวแรกนะครับนะ ที่เรารอคอยนะครับ
ปลาอะไร20
ยีสกนะครับ
อ๋อ20
นี่ใสสวยๆครับผมมาตัวแรกครับผม หลังจากที่รอมาตั้ง 4-5 ชั่วโมงได้นะครับมาแต่เช้านะ ตัวแรกมาแล้วครับผมยี่
แจ๋ว
แก้ว เดี๋ยวไปดูนะลุงครับว่าแกเป็นยังไงบ้าง นะ ส่งแกมาอยู่มุมนี้นะครับ ส่งแกมาอยู่มุมอีกมุมหนึ่ง ส่วนผมอยู่ที่เดิมนะครับ นะลุงแกเอาเป็ดมา2 คัน มาเฝ้าเรือนะแกมานั่งเฝ้าเรือ <laughs> มาดูแกเป็นยังไง วันนี้แดดแดดครับบ่ายเริ่มแดดแล้ว ก็มีได้วัดบ้างไม่ได้วัดบ้างครับ นะนั่งเปลี่ยนเหยื่อไปเยอะ เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยนะครับผม เฮ้ยเป็นไงแล้ว เงียบเปล่า ตีเหยื่อหมักก็ยัง
ดีแล้ว
โอ้ ดีครับนะลุงก็ ใช้เหยื่อหมักนะฮะ ตีปรากฏดูอ่ะเอามาแยกมาสองหลัง กับปลามันเข้านะบริเวณขอบเนี่ย
แต่น้ำมันตื้นกว่าตรงนี้นะ
นะ
ขาดเนี่ยติดตรงนี้
ผมก็ขาดไป นี่หน่อยนึงเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
อ่อนแล้วนะนี่ครับเรือเรานะเรือเรามาเมื่อเช้านี้ ไม่ได้รีวิวให้นาดูนะยาวกี่เมตรนะพี่
3
3 เมตร
นี่ไงสเปคมีบอกไง
อ๋อนี่นะ
รับน้ำหนักได้340กิโล
340 กิโล
ยาว
ยาวคิวยาวเท่าไหร่
3.50 เมตรป่ะเนี่ย350มั้ง
กว้างเลยกว้างสุดเลย
กว้างประมาณเท่าไหร่นะ
นี่ครับราคาอยู่ที่
ซื้อในเพจ
1,500 บาท
ซื้อในเพจ
ซื้อในเพจใน Facebook นะครับก็ พอพายได้นะครับนะก็ถือว่าไม่ ได้ดูแย่นะ ก็โอเคเลยแหละนะ
แต่ถ้าให้ดีเรือพลาสติกดีกว่า
แต่ถ้าให้ดีเรือพลาสติกดีกว่า
เพราะลมอันนี้เสียตรงลม
ใช่ครับลมมันพัดนะพี่เนาะ
ลมพัดแล้วเราพายลำบาก
นี่ครับ ต่อได้ ดูหาดูได้ในเพจนะครับ นี่นะลุงก็มา นั่งชิวๆคนเดียวรับลมนะครับ นะ ก็ยังยีสกตัวเดียวครับวันนี้ นะยังไม่มีอะไร ตึกตึกตักตักนะครับเปลี่ยนเหยื่อไปหลายรอบแล้วเนาะ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวติดตามครับผม แล้วพี่ไม่ได้ใส่เหยื่อนี่เหรอ เหยื่อลำเลยเหรอ
อย่าล้ำที่ขาด
อ๋อ คือเอาตกปลากดหลังเดียว เหยื่อของอะไรเนี่ยปลากดเนี่ย
ต้นหลิวสูตรไม่มีกลิ่น
โอ้ต้นหลิวครับผมเหยื่อหมักไม่เหม็น
ไม่เหม็น
เออว่ะไม่เหม็นแล้วมันจะกินเหรอ
มันมีสูตรของมันอยู่บ้าง
ใช่เหรอ เออแปลกไปอ่ะติดตามกันต่อครับผม ไปเดี๋ยวแวะมาหาใหม่ นี่ครับ ผลงานเราวันนี้นะครับ <laughs> หนึ่งตัวนะครับวันนี้ได้หนึ่งตัวนะแต่ตัวก็ใช้ประมาณ เกือบ2 โลได้ครับเนี่ยประมาณนี้ครับผม ใหญ่อยู่นะครับพอได้ลาบครับผม ก็วันนี้ก็ เหนื่อยนะครับทั้งวันนะครับก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับเราก็เตรียมตัวจะกลับขึ้นฝั่งกันแล้วนะ ก็ ฝนก็เหมือนจะตั้งเข้ามาด้วยนะครับเราก็เลย ขอตัวเดินทางกลับดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาแก้มือกันใหม่ครับหมายนี้หมาย บางพระนะครับก็ถือว่าเรา ยังไม่ค่อยถนัดเรื่องน้ำจืดมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะ ตกทะเลซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เลย เหยื่อ เราวันนี้ก็ดูเข้าไปทั่วๆนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับก็ผสมกันเองนะครับก็ ถือว่าได้ตัวนึงก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นะมันมานะครับ โอเคครับอย่าลืม Subscribe นะครับช่องพวกเราสหายสายคันด้วยนะครับ อย่าลืมนะช่วงนี้ก็ นานๆจะลงคลิปทีนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นนะครับ ชลบุรีก็ยังติด กันเยอะอยู่นะครับ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ